แต่ละมื้อนี่กินแต่ขี้ฝุ่นขี้ดิน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนี่บ่มีไผสนใจเลยนำเส้นทางนี่
เมื่อลมหนาวพัดมา นี่คือสัญญาณเตือนว่าฤดูฝนอยู่ สปป.ลาวกำลังจะสิ้นสุดลง และการสิ้นสุดลงของฤดูฝนก็เป็นสัญญาณเตือนให้ผู้คนในสังคมลาวได้ฮู้ว่าเส้นทางที่เคยเป็นขี้ตมในฤดูฝนก็กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปตามฤดูกาลเช่นกัน ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาในช่วงเวลาของหน้าฝน เส้นทางที่ผู้คนสัญจรบ่ว่าจะเป็นเส้นทางหลักหรือเส้นทางรองในขอบเขตทั่วประเทศลาวส่วนใหญ่ต่างตกอยู่ในสภาพที่เป่เพเป็นบวกเป็นตมบ่สามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกสบายตามที่ควรจะเป็น ภาพรถติดคาขี้ตม ผู้คนช่วยกันลากดึงรถที่ติดคากลายเป็นภาพที่ชินตาของผู้คนที่สัญจรไปมาอยู่ตามเส้นทาง เมื่อเวลาผันเปลี่ยน หน้าฝนผ่านไป ลมหนาวพัดมา เส้นทางที่เคยเป่เพเป็นขี้ตมก็ผันเปลี่ยนกลายเป็นขี้ฝุ่นที่ปกคลุมเส้นทางแทน จากภาพที่เปรอะเปื้อน ผู้คนช่วยกันลากดึงรถที่ติดคาตมในหน้าฝน ก็กลายเป็นภาพที่ผู้คนต้องยืนหดน้ำใส่ถนนเพื่อกันฝุ่นอยู่หน้าบ้านเรือนของตนแทน ซึ่งนี่กลายเป็นภาพวงจรที่ผู้คนในสังคมลาวต้องพบเห็นในทุกปี บ่เว้นแม้แต่อยู่ใจกลางเมืองหลวงของประเทศที่เป็นศูนย์กลางการพัฒนา บัญหาเส้นทางที่เป่เพที่ถูกปล่อยปะมาหลายทศวรรษบ่เพียงเป็นภาพสะท้อนความยุ่งยากของผู้คน หากยังสะท้อนให้เห็นถึงระบบบริหารของพรรครัฐบาลที่บ่เคยใส่ใจและจริงใจในการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนคนของตนเอง ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เสียงร้องทุกข์จากประชาชนที่บ่เคยได้รับการตอบสนองจากระบบบริหารของพรรครัฐบาลได้ถูกเผยแพร่ออกสู่สังคมออนไลน์ผ่านเพจข่าวสารโทรโข่งที่มีผู้ติดตามหลายกว่า หนึ่งล้านสองแสน คน ได้สะท้อนปัญหานี้ผ่านข้อความจากจดหมายร้องทุกข์ของประชาชนว่า ฝุ่นเต็มระบบ จดหมายร้องทุกข์จากประชาชน วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า สบายดีแอด ลงข่าวให้แด่ เส้นทางนาไฮ่ไปหานาโน เมืองไชเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์ ออกไปเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปี ฝุ่นหลายแฮง รถขนดินผ่านบ่ขาดสาย น้ำก็บ่มาหดให้ ช่วยลงข่าวให้แด่เด้อ เพราะเป็นเส้นทางหลักที่ประชาชนหลายบ้านต้องสัญจรไปมา วอนภาคส่วนเกี่ยวข้องช่วยแก้ไขให้ประชาชนด้วย ต่อกับปัญหาขี้ฝุ่นอยู่เส้นทางบ้านนาไฮ่ไปหานาโน เมืองไชเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์ ประชาชนได้ให้ข้อมูลว่าปัญหาขี้ฝุ่นอยู่ตามเส้นทาง ประชาชนได้รับผลกระทบมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีแล้ว และในระยะที่ผ่านมาประชาชนก็ได้พยายามร้องเรียนไปหาภาคส่วนเกี่ยวข้องหลายครั้ง แต่ก็บ่ได้รับการตอบสนองจากภาคส่วนเกี่ยวข้องตามที่ควรจะเป็น จนประชาชนต้องส่งจดหมายร้องเรียนมายังสื่อเพื่อให้กระแสสังคมช่วยกดดันให้ภาคส่วนเกี่ยวข้องเร่งแก้ไข
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ທາງນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນ พี เอ็ม สองจุดห้า มัน สองจุดสิบ ล้านພຸ້ນ ແຕ່ລະມື້ນີ້ກິນແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ດິນ ລົດນີ້ເກາະກາຍກັນຢູ່ແຕ່ລະມື້ ພວກຢູ່ແຄມທາງນີ້ຕາຍຊະກໍ ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງນີ້ບໍ່ມີໃຜສົນໃຈເລີຍນຳເສັ້ນທາງນີ້
ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดต่อกับปัญหาเส้นทางอยู่สปป.ลาวที่มักผันเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเพราะถูกปล่อยปะจากภาคส่วนเกี่ยวข้องของพรรครัฐบาล คนทำอิฐได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าฮอดฤดูกาลแล้วดมไปซ้ำซ่าฮอดยามฝนปีหน้า คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าเบิดฤดูขี้ตมแล้วเนาะฮอดฤดูขี้ฝุ่นแล้วบาดนี้ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าเมืองไชเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์เมืองสามสร้างเส้นทางนาโนนาไฮยังไกลโตเมืองไปเบิ่งเส้นทางเข้าโศกคำแม่บ่แพ้กันห่างจากเดินพระธาตุหลวงประมาณสองกิโลเมตรทางเข้าขี้ฝุ่นเต็มระบบ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าฮอดฤดูกาลดมกลิ่นขี้ฝุ่นแล้วยามฝนก็เป็นบวกเป็นตมยามแล้งพอสิได้เที่ยวเส้นทางสบายผัดเป็นขี้ฝุ่นปานใดสิพัฒนาสิเจริญ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าทางไปเมืองปานทางไปดาวอังคารเป็นตาเงิดแฮงทางไปหน้าประเทศไทยยังดีกว่าพวกเจ้านายบ่ตายหมดแล้วบ่ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศอื่นเขาไปฮอดไสแล้วแต่เฮาคนลาวยังประสบปัญหาทางฝุ่นทางตมอยู่ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าอยู่มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เป็นแบบนี้มาแต่ใดแล้ว คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าปานนั้นเป็นนครหลวงอยู่ทั้งนอกต่างแขวงบ้านนอกสิส่ำใดประเทศลาวปลดปล่อยมาจักปีละเส้นทางก็ยังคือเก่าบ่เปิดหูเปิดตาเบิ่งประเทศไทยแด่บ่เส้นทางไปไฮ่นายังปูยางแล้วบางบ่อนจากเมื่อก่อนเป็นทางปูยางทุกมื้อนี้กลายเป็นทางแดงชมเชยมั่นยืนประเทศอื่นพัฒนาขึ้นลาวพัฒนาลง คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าเมื่อยแทนปานนั้นคนอวยรัฐบาลกะอวยแบบบ่มื่นตาวันๆมีแต่ตบมือชมเชยตบจนมือมึงบวมไปโลด คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าประชาชนเป็นเจ้าตัวเองหาน้ำมาหดเองยามฝนก็เป็นตมยามแล้งก็เป็นฝุ่นตามระเบียบ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าคือสิบ่มีไผมาช่วยพวกเฮาได้ดอกขอความช่วยเหลือมาทุกปีตั้งแต่เฮ็ดเส้นทางมาบ่มีหยังดีขึ้นเลย คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่ากะโพดกะโพเนาะทางบ้านเฮาพวกมันบ่มีหูมีตาพากันเบิ่งช่วยกันแด่ว่าประชาชนเดือดร้อนหลายยามฝนกะเปื้อนยามแล้งก็มีแต่ขี้ฝุ่นเป็นแบบนี้คือสิบ่เจริญคือบ้านเมืองเขาดอกเป็นแบบนี้อีกร้อยปีก็คือเก่า คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าอดเอาอีก ห้าหก เดือนก็บ่ง่ายแบบนี้แล้วพี่น้องเพราะมันสิเข้าฤดูฝนแล้วก็น้ำขังเป็นบวกเพียงแอวนี่ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าขนาดนครหลวงเนาะยังซ้ำนี่ต่างแขวงบ่อยากคิดสภาพ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าขนาดอยู่นครหลวงอย่าถามหาเส้นทางอยู่ต่างแขวงเลย คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของชาติลาวไปแล้วยามแล้งก็เป็นฝุ่นยามฝนก็เป็นตมชมเชยมั่นยืน คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่ามีแต่รถจีนรถเวียดได้รับผลประโยชน์ส่วนประชาชนลาวรับกรรมกินขี้ฝุ่นต่อไปพี่น้อง คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าตั้งแต่เกิดมามื่นตาเบิ่งโลกก็เห็นเส้นทางแบบนี้ละบ่เห็นพัฒนาจักเทื่อยามแล้งก็มีแต่ขี้ฝุ่นยามฝนก็เปื้อนฮ้ายกว่าหยัง คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าทางบ้านข่อยก็แบบนี้ละเกิดมาก็เห็นแบบนี้เลยเฮือนเป็นสีแดงยามแล้งยามฝนไปบ่ได้ คนต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าเป็นหยังทุกๆปีต้องเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆแบบนี้บ่เข้าใจ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าฮอดยามนี้มาละเมื่อยจิตเมื่อยใจโลดปานแผ่นดินไหวพุ่นละขี้ฝุ่นเต็มปอดทุกมื้อ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี่มันบ่แม่น พี เอ็ม สองจุดห้า มัน สองจุดสิบ ล้านพุ่นแต่ละมื้อนี่กินแต่ขี้ฝุ่นขี้ดิน พวกอยู่แคมทางนี่ตายซะก็ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนี่บ่มีไผสนใจเด้อนำเส้นทางนี่